ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ เดี๋ยวเรามาตามเลขพี่นางนะครับโค้งสุดท้ายของพี่นางนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พี่นาง งดให้ออกสื่อนะครับงดคืองดให้สัมภาษณ์นะครับพี่นางบอกว่าขอหลังออกพรรษานะครับที่จะให้ออกสื่อ เหมือนเดิมนะครับเนาะให้ออกพรรษาก่อน วันนี้ขอปฏิบัติก่อนนะครับคุณผู้ชมขอปฏิบัติก่อนนะครับแล้วหลังออกพรรษา เจอกันอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับอ่าฝนตกมาพร้อมกับฝนตกสายฝนนะครับอยู่ที่กระท่อม อ่าหลวงปู่สวงนะครับถ้ำพี่แดงพี่นางนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับอ่าช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับอ่ะ พี่นางก็บอกว่าเลขเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณผู้ชม เลขอยู่ที่นี่นะครับได้เดี๋ยวเราไปดูครับคุณผู้ชมนี่เลยครับ เนี่ย เนี่ยทำไมพี่นางต้องเอาเลขไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ทำไม พี่นางต้องเอาเลขไว้อย่างนี้เขาบอกว่าใส่ไว้อย่างนี้นะครับถ้าเลข ถ้าไม่ไหมก็คือเลขออก พี่นางว่าจะซื้อเลขนี้แหละครับคุณผู้ชมอ่ะ แปดเก้าหนึ่ง กับเจ็ดหกแปดแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดหกแปดแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดหกแปด นะครับเนี่ยครับเลขนะครับดูชัดๆเลยเด้อนะครับ ฝนตกด้วยนะครับแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดหกแปดนะครับอ่ะ พี่นางก็บอกว่าจะเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้า ไฟไม่ไหม้ ขอหลวงปู่ พี่นางอธิษฐานขอหลวงปู่นะครับ ว่าถ้าไฟไม่ไหม้ จะซื้อเลขนี้นะครับถ้าไฟไม่ไหม้ก็จะซื้อเลขนี้ นะครับคุณผู้ชมไฟไม่ไหม้ก็จะซื้อเลขนี้ โอ้โหนะครับที่มาฝนตกอย่างแรงเลยคุณผู้ชมเอ้ย นะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับนะตัวเลขตัวนั้นแหละครับ ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ สาธุสาธุรถจะกลับได้หรือเปล่าเนาะฝนตกแรงมากเลย นะครับ นะครับฝนตก ฝนตกอย่างแรงนะครับคุณผู้ชมมา นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะก็หลวงปู่สวง โอ้โหวันนี้ฝนตก ครับคุณผู้ชมนะครับก็เลขพี่นางนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแล้วนะครับเลขพี่นางเนาะ ขอบคุณชมนะครับตอนนี้ฝนตกอย่างแรงนะครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ ครับคุณผู้ชมนะครับก็ตามตัวเลขให้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ถึงแม้วันนี้ก็ไม่ได้สนทนากับพี่นางแต่ แต่ก็แนวทางของพี่นางก็ได้บอกไว้แล้วนะครับตัวเลขก็ไว้ที่นี่นะครับตัวเลขตัวเดิม อย่างที่เห็นนะครับ ตัวเลขตามนี้เลยคุณผู้ชมนะครับตัวเลข ครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขพี่นางก็ได้แล้วนะครับเลขพี่นางนะครับพี่นางก็เอาตัวเลขไป ทิ้งไฟไว้ตรงนั้นนะครับ ที่ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเลขพี่นางนะครับ พี่นางบอกว่า จะ ตั้งไว้นะครับมัดเอาไว้นะครับถ้าเลขไม่ก็แสดงว่า เลขไม่ออก เพราะว่าไฟในจุด ลุกท่วมนะครับแต่ว่า ไม่ไหม้นะครับเนาะก็ไม่ไหม้นะครับคือเลข อ่าที่พี่นางจุดไว้นะครับก็ไม่ ก็คือไม่ไหม้นะครับเมื่อไม่ไหม้ก็เลขน่าจะมานะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเลขเป็นแนวทางของพี่นางงวดนี้ถึงแม้พี่นางจะไม่ จะไม่ให้สัมภาษณ์หรือจะไม่อ้อยออกสื่อเพราะว่าอยากจะพักผ่อนอยากจะนั่งสมาธิหลังออกพรรษาแล้วก็ค่อยเจอกันนะครับคุณผู้ชมก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าพี่นางเอาอ่ คือส่งเสริมนะครับนะอยากนั่งสมาธิอยากจะบางทีปล่อยคลิปไปบางทีคุยไปก็อาจจะมีคำ ว่าบ้าง ติบ้างชมบ้างนะครับ อาอาจจะทำให้การนั่งสมาธิในช่วงเข้าพรรษาอาจจะไม่ไม่ดีนะครับไม่สบายใจก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ให้ออกสื่อนะครับก็คือไม่ให้สัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมพี่นางกับพี่แดงเจ้าของถ้ำนะครับก็สาธุสาธุเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่าในที่นี่ก็ อ่าก็ถือว่าเป็นบุญนะครับพี่นางพี่แดงนะครับที่ดูแลกระท่อมหลวงปู่สวงตรงนี้นะครับปฏิบัติตรงนี้นะครับในถ้ำของปู่องค์พญานาคด้วยแล้วก็ดูแลหลวงปู่สวงตรงนี้ด้วยดูแลเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับ ก็สาธุด้วยเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับแอดก็จะมาถ่ายทำหาแนวทางตัวเลขถึงแม้พี่นางอาจจะไม่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าตัวเลขอาจจะ อาจจะไอ้เขียนไหนตรงไหนตัวหนึ่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีอยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับจะมาหาดูที่นี่นะเลขนะครับเนาะ ถึงแม้จะไม่ให้สัมภาษณ์แต่ก็ อาจจะนะ ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีรอดูงวดหน้ากันแล้วกันนะครับแต่งวดนี้เราได้แล้วนะครับรอดูงวดหน้าอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับอ่าแล้วสาธุสาธุนะครับอ่าท่านใดนะครับที่ อ่าติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยอ่าท่านใดที่ติดตามเพจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube อีฟัน Channel ด้วยนะครับเนาะ ส่วนตัวเลขของพี่นางเราก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกนะครับมาก็ฝนตกอย่างแรง นะครับเอสก็ได้เดินนะครับถวายธูปเทียน อ่าในช่วงนี้เดินถวายธูปเทียนอยู่นะครับมาจากวัดฐานตะปาด แล้วก็มาที่ถ้ำพี่แนงพี่นางอีกนะครับตามที่โค้งสุดท้าย นะครับ อ่าแล้วก็ จะไปทุกที่นะครับเนาะไปทุกที่สายพญานาคกับสายหลวงปู่สวงแอดจะไปทุกที่นะครับเป็นสายบุญของทิศพันธ์เองนะครับเป็นสายที่ทิศพันธ์ศรัทธาหรือเคารพ เพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับร่มเย็นดีได้ อ่าถ่ายทำในช่วงที่ฝนตกพอดีนะครับอ่ะ ครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ เราจะ ล่ำลากันไปด้วย อ่าคุณผู้ชมนะครับอ่ะก่อนที่จะล่ำลากันไปนะครับแปดเก้าหนึ่ง กับเจ็ดแปดหกนะครับเลขที่นางนะครับแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดแปดหกแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดแปดหกนะครับอ่ะถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนดูย้อนหลังก็ได้นะครับแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดแปดหก แปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดแปดหกเนาะเลขที่นางนะครับอ่ะ อย่างน้อยก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับถึงแม้ท่านจะ พี่นางไม่ให้ตัวเลขแต่ก็ <laughs> ยังเขียนตัวเลขไว้ให้นะครับเนาะ เอ่อตากฝนด้วยเอ้ยตาก ตากอะไรเอ่ย พิงพิงไฟพิงไฟให้หลวงปู่เหยียบให้ให้หลวงปู่เผาให้ถ้าหลวงปู่เผาไปก็แสดงว่าไม่ใช่ แต่ถ้ายังอยู่แสดงว่าออกนะครับอ่ะ แปดเก้าหนึ่งกับ เจ็ดเก้าหกนะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะ ลำลากันไปครับคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ได้ ดังใจปรารถนานะครับสายหลวงปู่สวงมีแต่ให้ ให้อย่างเดียวนะครับยิ่งให้ยิ่งได้โปรยเตียนเมียนบานยิ่งให้ยิ่งได้สายหลวงปู่สวง ไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับก็ทุกที่ที่เราไปก็คือไปแค่มาไหว้มากราบมาขอพรแล้วก็สร้างแล้วก็คือได้บุญทุกคนทุกท่านที่ร่วมสร้างนะครับเราไม่ได้ยึดติดว่าเป็นของใครผู้ใดผู้หนึ่งนะครับมันเป็นของอ่าใครศรัทธาก็คือคนนั้นได้นะครับเนาะต่างคนต่างศรัทธาสายหลวงปู่สวงนะครับอ่าก่อนที่จบก็ขอคาถาหลวงปู่สวงสักนิดหนึ่งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาปุณโณมหิติโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อาริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะวิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุบารมีหลวงปู่สวงเด้อดลบันดาลประทานพรเอฟซีช่องขุมทรัพย์พญานาคให้ร่ำรวยร่ำรวยใครที่ทำบุญกับพี่พันธ์ เป็นสะพานบุญให้พี่พันธ์เป็นสะพานบุญให้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยใครที่สาธุอธิษฐานจิตดีแล้วก็ขอให้รวยรวยนะครับอ่าใครที่อยากร่วมสร้างกำแพงแก้วสร้างอุโบสถวัดป่าพลานเพชรวัดหลวงปู่สวงก็ สามารถโทรมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่าทำบุญแล้วได้เหรียญนะครับทำบุญแล้วได้เหรียญนะก็ดูว่า ตั้งแต่เหรียญราคาอ่าตั้งแต่เหรียญทำบุญเท่าไหร่จะได้เหรียญนะครับอ่ะโทรสอบถามได้ นะครับที่วัดป่าพลานเพชรสร้างกำแพงแก้วสาธุสาธุหรือว่าจองเป็นเจ้าภาพก็ได้นะครับอ่า ล็อกล็อกละห้าพันนะครับช่องละห้าพันนะครับอ่ะก็สามารถ ติดต่อมาทางได้นะครับทางแอดมินเบอร์โทรด้านล่างได้นะครับอ่ะลำลากันไปนะครับสาธุสาธุอ่ะกล่าวคำว่า จุงกะสวัสดีครับผม
ช่อง